ครับ สวัสดีครับ ธนณัฐนะครับ วันนี้มีเรื่องกฎหมายจราจรมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องไหล่ทาง ซึ่ง ชาวบ้านหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยยังเข้าใจผิดๆกัน ว่าไหล่ทางเนี่ย รถจักรยานยนต์รถกระบะรถเก๋งรถหกล้อต่างๆเนี่ยสามารถใช้ไหล่ทางได้ไม่ผิดกฎหมายเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับเอาแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านฟังแล้วเข้าใจกันง่ายๆเนาะ คือไหล่ทางเนี่ยตามพระราชบัญญัตินะครับ จราจรทางบก 2522 เนี่ย หมายความว่าเอาตามมาตราด้วยนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีหลักกฎหมาย ตามมาตรา 4 อนุ 8 ตามมาตรา 103 เนี่ยไหล่ทางคืออะไรไหล่ทางคือพื้นที่ที่ต่อจากขอบทางออกไปทางด้านข้างซึ่งยังไม่ได้จัดทำเป็นทางเท้าเอาสั้นๆเลยนะครับเนี่ย ทีนี้จะขยายความคำว่าไหล่ทาง ไหล่ทางนะครับ ไหล่ทางเนี่ยถ้าตามหลักกฎหมายตามหลักพรบเลย มันคือช่องทางเดินรถสำหรับรถฉุกเฉินที่มีความจำเป็นนะครับ นะ รถฉุกเฉินที่มีความจำเป็นจะวิ่งไหล่ทางเนี่ยเช่น รถประเภทรถอะไรบ้าง รถพยาบาลรถมูลนิธิต่างๆรถที่เกิดอุบัติเหตุต่างๆเนี่ย นะ รถที่เกิดจอดเสียไว้ข้างทางเนี้ยจอดบนไหล่ทางเนี้ยจอดได้ จอดรถที่ว่าวิ่งมาแล้วเกิดหลงทางเนี้ยก็จอดไหล่ทางได้ หรือว่า รถหรือว่าข้างทางข้างหน้าหรือว่าไหล่ทางเนี่ยมันมีสิ่งกีดขวางอยู่ ในขอบทางด้านซ้ายหรือขอบทางด้านขวามันมีสิ่งกีดขวางอยู่คุณก็สามารถวิ่งบนไหล่ทางได้ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถยนต์รถกระบะรถเก๋งรถหกล้ออะไรก็แล้วแต่นะครับอันเนี้ยมันเข้าข้อยกเว้นสามารถวิ่งบนไหล่ทางได้นะแต่ถ้าไม่มีเหตุที่ผมบอกวันนี้ คุณต้องใช้เลนปกตินะครับจะไปใช้ไหล่ทางวิ่งในเวลาปกติถ้าไม่เข้าเหตุฉุกเฉินไม่เข้าเหตุจำเป็นไม่มีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้าเนี่ย ใช้ไม่ได้นะครับมันผิดกฎหมายนะครับผิดพรบจราจรนะครับทำความเข้าใจเสียใหม่ด้วยนะ ไหล่ทางเนี่ย ใช้เมื่อยามจำเป็นและฉุกเฉินนะแล้วปัจจุบันนี้นะครับ บนทางด่วน นะมันจะมีกล้อง วงจรปิดต่างๆแล้วก็จะมีป้าย ห้ามวิ่งไหล่ทางนะวันนี้แล้วก็ถ้าเกิดคุณไปวิ่งเนี่ยก็จะมีค่าปรับใบเสร็จส่งมาถึงบ้านเลยครับ ให้คุณไปชำระค่าปรับ ดูด้วยนะครับระมัดระวังด้วยปัจจุบันเนี่ย มีกล้องวงจรปิดนะแล้วกฎหมายฉบับนี้ใช้มานานแล้วแต่ว่าหลายๆท่านยังเข้าใจผิดนะครับ ทีนี้ผมพูดถึงข้อยกเว้นหน่อยหนึ่ง ถ้าเส้นทางนั้นเนี่ยเขามีป้ายคุณสังเกตป้ายนะครับพรบจราจรเขาจะบอกว่าให้รถจักรยานยนต์หรือรถยนต์หรือว่ารถจักรยานเนี่ยสามารถวิ่งบนไหล่ทางได้อันนี้ก็ยังสามารถวิ่งบนไหล่ทางได้แต่ถ้าไม่มีป้ายนะครับ วิ่งไม่ได้ถ้าไปวิ่งเนี่ย ถ้าเกิดตำรวจ พนักงานจราจรเขาเห็นเนี่ยเจ้าพนักงานจราจรเขาเห็นเนี่ยเสียค่าปรับได้นะครับทำความเข้าใจกันเสียใหม่นะตามต่างจังหวัดนะโอเคผมเข้าใจแหละ หลายๆที่ที่ไปกันก็เห็นมอไซค์เขาวิ่งกันด้านไหล่ทางกันนะอันนั้นก็แล้วแต่แต่คุณก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าเอาตามหลักเนี่ยก็คือว่ามันก็ผิดกฎหมายนั่นแหละ มันก็อาจจะต้องเสียค่าปรับกันนะครับถ้าให้ดีก็ขับรถด้วยความระมัดระวังขับช้าๆครับตามที่เขากำหนด นะช้าเร็วมันก็ถึงเหมือนกันครับแต่ถ้าขับด้วยความรวดเร็วถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย มันจะคุ้มไหมครับ กับชีวิตร่างกายทรัพย์สินเรา ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ